สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ แหล่งวิตามินบำรุงสายตา หาได้จากอาหารประเภทไหนบ้าง ห้ามพลาดค่ะ หนึ่ง วิตามิน เอ วิตามิน เอ เป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงการทำงานของจอประสาทตา ช่วยทำให้สามารถมองเห็นได้ในที่มืด เราสามารถได้รับวิตามิน เอ จากอาหารประเภทผักใบเขียว เช่น ตำลึง ผักบุ้ง ผักโขม คะน้า เป็นต้น อีกทั้งยังสามารถพบวิตามิน เอ ได้ในมะละกอ มะม่วงสุก แครอท ฟักทอง และตับหมูค่ะ สอง วิตามิน บี วิตามิน บี หนึ่ง และ บี สิบสอง ช่วยในเรื่องของการชะลอการเกิดต้อกระจก โดยแหล่งอาหารที่มีวิตามิน บี อยู่มากก็คือ ไข่ เนื้อสัตว์ ตับ และนมสดค่ะ สาม วิตามินซี จากการศึกษาพบว่าสรรพคุณของสารต้านอนุมูลอิสระในวิตามินซี สามารถช่วยบำรุงหลอดเลือดฝอยให้แข็งแรง ทำให้ส่งเลือดไปยังจอประสาทตาและเลนตาได้ดีขึ้น วิตามินซีจึงช่วยชะลอความเสื่อมจากโรคต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อมได้ โดยแหล่งอาหารที่มีวิตามินซีก็คือ มะขามป้อม สับปะรด ส้ม ฝรั่ง มะเขือเทศ กะหล่ำดอก พริกหวาน และบรอกโคลี เป็นต้น สี่ วิตามินอี วิตามินอีสามารถช่วยปกป้องดวงตาจากแสงแดด และยังช่วยลดความเสี่ยงโรคต้อกระจกได้ด้วย โดยแหล่งอาหารที่มักพบวิตามินอีอยู่มากก็คือ ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลี น้ำมันพืช งา ข้าวกล้อง ถั่วเมล็ดแห้ง ข้าวโพด และถั่วเหลือง เป็นต้น ห้า เบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีน เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ นอกจากจะมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของการมองเห็นในที่มืด โดยเราสามารถพบเบต้าแคโรทีนได้ในอาหารจำพวกแครอท มะละกอ ข้าวโพดอ่อน และผักบุ้ง เป็นต้น หก ลูทีนและซีซันทีน ลูทีนและซีซันทีนทำหน้าที่ช่วยปกป้องเซลล์ของจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลาย เราสามารถพบลูทีนและซีซันทีนได้ในจุดรับภาพที่จอประสาทตาและที่เลนตา โดยวิตามินทั้งสองชนิดนี้มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และมีส่วนช่วยชะลอการเกิดโรคต้อกระจก และโรคจอประสาทตาเสื่อม เราสามารถพบสารทั้งสองชนิดนี้ได้ในผักผลไม้ที่มีสีเขียวและสีเหลือง เช่น ผักโขม ผักคะน้า ปวยเล้ง ข้าวโพด บรอกโคลี และไข่แดง เป็นต้น เจ็ด เคอร์ซิทิน เคอร์ซิทินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านความเสื่อมของจอประสาทตา และป้องกันการเกิดโรคต้อหิน โดยเราสามารถพบเคอร์ซิทินได้ในหอมแดงค่ะ แปด ซีลีเนียม ซีลีเนียมมีส่วนช่วยชะลอการเกิดโรคต้อกระจก และมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ เราสามารถพบซีลีเนียมได้ในหอยลาย ตับไก่ เมล็ดทานตะวัน และหอยนางรม เป็นต้น เก้า โอเมก้าสาม โอเมก้าสาม สามารถช่วยรักษาภาวะตาแห้ง เราสามารถพบไขมันโอเมก้าสามได้ในปลาทะเล เช่น ปลาทูน่า ปลากระพง ปลาช่อน ปลาแซลมอน ปลาซาดีน และในผลไม้ เช่น กีวี เป็นต้น สิบ สังกะสี สารต้านอนุมูลอิสระในสังกะสี มีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาที่มีอาการอยู่แล้วให้เกิดความเสื่อมช้าลง โดยเราสามารถพบสังกะสีได้ในหอยนางรม ตับ และเนื้อสัตว์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ